ทุกคนคิดว่าเราหน้าเหมือนกันปะ
เออหลายคนอ่ะชอบแบบบอกบอกคอมเมนต์ว่าฉันกับมะตูมมันหน้าตาเหมือนกันอ่าแต่แกเรา cover ไม่ฉันดิฉันจะชอบทำอะไรบ้าง
จริงเหรอ
<laughs> มะตูมอีดอก
หลอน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 แล้วตามึงจะแบบ หลอนหลอนหลอนแล้วก็จะเป็นไรอ่ะ
แล้วเป็นอะไรกันนะอีดอก
พูดตรงนะว่าโทนี่ต้นติดหัวภาพรวมสงกรานต์วันนี้
สองคำเลยนะ
ว่า
มะตูม
มาอะไรสองคำมาตูมสองคำของสงกรานต์นี้
Hi, so they are together for some time, but I think tonight is Songkran. They open for threesome.
ไม่ถูกใจเหรอ ไม่น่ารักเหรอคะ
รักเอยเตยหอมซีซั่นสามจะได้กี่ อี พี นะ
ได้เวลาละ วันนี้ยึดรายการโทนี่ต้นไปหนึ่งวันจะเปิดรายการกันที่สงขลาหาดใหญ่ครับทุกคน วันนี้จะเดินทางไปเซอร์ไพรส์โทนี่ต้นที่กรุงเทพนะครับ เป็นช่วงหลังจากสงกรานต์เพราะว่าช่วงสงกรานต์เนี่ยตุมกลับมาบ้านแล้วก็มาอยู่บ้าน ไม่แน่ใจว่าสงกรานต์เพื่อนๆได้ไปทำอะไรกันมาบ้างเอ่อวันนี้ก็เตรียมตัวเก็บของครับ รู้สึกตื่นเต้นมาก เพราะว่าจะได้ไปกรุงเทพโอเค ที่บ้านเนี่ยก่อนออกจากบ้านเราก็จะมีกฎธรรมเนียมเนาะก่อนเราออกจากบ้านที่บ้านเราก็จะแบบว่ากอดแล้วก็เดี๋ยวตูมอาจจะพาไป เจอน้องหมาของตูมด้วยนะครับ ก่อนที่จะไปกรุงเทพถ้าไม่บอกลานางเดี๋ยวนางจะงอนเนาะ
ไปแล้วนะอามุดไปแล้วนะอามุดเดี๋ยวค่อยกลับมาเล่นนะ
มันมาแล้วทุกคนมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว อืมคิดถึงกันหน่อย เหนื่อยไหมครับ
เหนื่อยมาก
เออมันน่ารักจริงๆเลยคิดถึง
หิวคิดถึงเหมือนกัน
จะมาวันนี้วันที่สิบสี่เนาะสิบสี่เมษาแกจะมาถึงวันที่ยี่สิบแกอยากไปไหนบ้างอยากทำอะไรบ้าง
วันนี้ ก็คือขึ้นมาใช่ไหมเราก็จะจัดการเรื่องของแบรนด์ที่เราจะสร้างด้วยกันแล้วก็มีการทำคอนเทนต์นู่นนั่นนี่แล้วก็ที่สำคัญก็คือเรามาหาทีมเรามาเจอทีมแล้วก็มาคุยปรึกษาเพราะว่าแบรนด์เราต้องมีการพัฒนาไปเรื่อยๆ
เออเลยคราวนี้จะถามฉันบ้าง
เออฉันจะถามเธอว่าวันที่สิบสี่อ่ะเธออยากทำอะไร
อยากเย็ด
วันที่สิบห้าล่ะ
อยากเย็ดเย็ด
วันที่สิบหกบวกสิบเจ็ดอ่ะ
เย็ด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 
สรุปว่าถ้าสมมติเราเอาสิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบเราจะพูดว่า
เย็ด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  ตอนนี้เราอยู่ที่จตุจักร
ใช่ครับอยู่ที่จตุจักรยังมีการเล่นน้ำอยู่เลย
ยังมาสาดกูนะคะเอาตรงๆป่ะคือที่สาดไม่ได้รู้อะไรรู้ป่ะปีนี้กูเป็นปีที่กูเล่นน้ำไม่ได้เพราะว่ากูเพิ่งทำจมูกเออแต่จริงๆเอาคนไม่รู้เพราะว่าไม่ใช่ว่ามันไม่บวมแต่ก็คือมันไม่เปลี่ยนอีกนะ แล้วเมื่อกี้จ้ะชีสั่งว่าแล้วผัดไทยเผ็ดไหม ทำไมมึงถึงถาม
กลัวเธอบางเจ้าที่กรุงเทพอ่ะเขาแบบ
มึงมันไม่มีผัดไทยเผ็ด
เขาปรุงใส่เผ็ดเว้ยคือเราเป็นคนใต้ทุกคนคิดว่าคนใต้แล้วหน้าอย่างเราเนี่ยทุกคนคิดว่ากินเผ็ดแต่จริงๆแล้วเรากินเผ็ดไม่ได้เลย
มึงแต่จริงๆผัดไทยก็ไม่ควรใส่เผ็ดไปอีดอก
ทุกคนคิดว่าเราหน้าเหมือนกันปะ
เออหลายคนอ่ะชอบแบบบอกบอกคอมเมนต์ว่าฉันกับมะตูมมันหน้าตาเหมือนกัน
ใช่
แต่สำหรับเธอเธอคิดว่าเราหน้าตาเหมือนกันปะ
ไม่เหมือนถ้าถ้าในมุมคนใต้คือคนใต้จริงๆหน้าคล้ายๆกันเว้ยแต่เธอไม่ใช่คนใต้
อืม แต่เหมือนช่ำแต่แค่แบบมันอาจจะมีความทรงมันมีหนวดเหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วตัวก็เท่าๆกันอะไรเงี้ยเออ
ใช่ ใช่ใช่ ตัวเท่ากัน
ทำไม จะบอกว่าตัวเองหุ่นดี ใครจะเป็นหุ่นดีเท่ามึงล่ะ
แซวแซวแซว
ตอนเรียนมหาลัยอะไรเงี้ยประสบการณ์ที่เจอเวลาไปกินข้าวกับเพื่อนเธอเจอประสบการณ์อะไรบ้างออก
คือเราอ่ะเราอ่ะเพื่อนอ่ะจะชอบแบบว่าเหมือนเข้าใจความเป็นตัวเราเนาะคือหน้าอย่างเงี้ยเหมือนที่เราบอก
อืมอืม เออ อ่า เออ
หน้าอย่างงี้คือแบบมึงมึงคนใต้แล้วหน้ามึงเข้มมาก
เออ เออ
มึงแดกเผ็ดไม่กูสั่งแกงจืด
อ๋อเหรอ
จริงในขณะที่เพื่อนสั่งส้มตำสมมติสั่งส้มตำใช่ไหมเพื่อนสั่งปลาร้าแบบแซ่บๆอย่างเงี้ย
เออเออเออ เออ อืม
เราจะสั่งแค่แบบตำไทยไข่เค็ม
อ๋อเหรอ
ไม่เผ็ดเลย
เหรอ เออ ฉัน
<laughs> มึงพูดคำว่าหล่อไหมสิ
หรออ่ะอ่ะเดี๋ยวแกลอง
หล่อ
cover ไปฉันดิฉันจะชอบทำอะไรบ้าง
จริงเหรอ
ตอนเด็กอ่ะตั้งแต่เด็กจนโตเลยอ่ะด้วยความที่ฉันเป็นเด็กอ้วนและฉันเป็นคนที่ เป็นคนที่เสียดายของอืม <laughs> ว่าตัวอีดอก ฉันเป็นคนที่เสียดายของ
เล่าต่อดิเล่าต่อ
เวลานั่งกินข้าวกับเพื่อนเยอะๆเงี้ยฉันจะเป็นคนกินหมดไวก่อนและฉันจะดูว่าเพื่อนอ่ะกินหมดไหม
อ่า
ถ้าใครกินไม่หมดฉันก็จะกินต่อต่อให้มันเป็นเศษต่อจากเพื่อนนะฉันก็จะกินผมก็จะรู้สึก
อ่า อ่า เธอกล้ากินเหรอ
<laughs> มึงเคยอย่างงี้จริงเหรอ
จริงมันจะมีคำว่าร้อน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 หรอแล้วตามึงจะแบบ ร้อนร้อนร้อนแล้วก็จะแบบเป็นไรอ่ะ
เออ
โทนี่ต้นเป็นไรอ่ะ
คือถ้าใครมาจตุจักรก็จะเห็นเนาะว่ามันจะมีร้านอย่างเงี้ยนั่งอยู่ข้างทางซึ่งเอาตัวปะร้านชุนอะไม่ล่ากุลินกุลร้านชุนรู้สึกว่ามันแบบบางทีมันหลกสุกลักกุมึงเข้าใจไหมกูก็จะแบบปกติกูจะไม่กินเลยแกปกติแกกินร้านนี้บ่อยไหม
อ่า นี่ครั้งแรก
ถามจริง
จริง
เดี๋ยวมึงก็จะเป็นเหมือนกูค่ะอีดอก
<laughs> ไม่ไม่ครั้งแรกจริงๆคือไม่ได้กระแดะไม่ได้อะไรเพราะปกติอะชอบทำอาหารกินเองหมดเลย
มาแล้วจ้ามาแล้วมาแล้ว
ครับ
คุณพี่มีผักเนี่ยอยากกินอยากหนวงงอกอยากได้ผักเยอะๆช้อนส้อมอยู่ไหนเอ่ยคุณพี่ คือผัดไทยน้ำมันเยอะมาก
น้ำมันเยอะมากแต่แต่จริงๆเรากินแบบนี้แหละ
อ่าแต่ ไม่ต้องกลัวอ้วนสำหรับคนที่แบบกลัวอ้วนแกพวกฉันทำผลิตภัณฑ์เองอ่าเพราะว่าพวกฉันเนี่ยผลิตภัณฑ์เรา
ก็คือเราทำผลิตภัณฑ์เพราะว่าจริงๆเราอยากดูแลตัวเองแล้วก็อยากแบบสุขภาพดีที่สำคัญก็คือแบบว่าปลอดภัย
อืม ถูกต้อง
แน่นอนเพราะว่าสารสกัดทุกอย่างที่เราสกัดมาแล้วก็เราเลือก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 หลายๆรอบเนี่ยสี่ห้ารอบมั้งแกที่กว่าจะออกมาได้อะ
อืม อุ้ย กว่าจะออกมาได้คือแบบ ทำอยู่มานานมาก
เรื่องของวัตถุดิบแล้วหนึ่งพวก Product Design ก็หนึ่ง
ใช่
ฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ออกมาก็คือเป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่าไว้ใจที่สุดแล้วเราทดลองมาประมาณ สาม เดือน แล้วก็เราได้หุ่นมาประมาณนี้ซึ่งเรารู้สึกพอใจมาก
น้ำหนักกูลงไปประมาณสิบสี่กิโล
อ่า
กูทดลองเองทั้งออกกำลังกายถ้าคือถ้าสมมติว่าอยากให้มันได้เห็น
อืม
แนะนำออกกำลังกายแล้วควบคุมอาหารมึงเห็น
ควบคู่ไปด้วยครับ
ผลไวมาก
ถูกต้อง
อันนี้ก็คือตัวนี้จะเป็น fat burn กินก่อนมื้ออาหารนะคุมหิวเราไม่ให้กินจุบกินกินจิบ
ใช่ มัน block burn ไขมันที่แบบเป็นส่วนเกินเนาะ แล้วที่สำคัญมันช่วยขับออกมา
ตัวนี้ตัวนี้กินหนึ่งเม็ดแต่ถ้าก่อนนอนนะ แนะนำถ้าคนอยากลดไวๆฉันแนะนำกินชูรินโกด้วยตัวนี้ชูรินเอสส่วนตัวนี้ชูรินโกให้กินคู่กันเนาะ
ชูรินเอสช่วย
block burn ไขมัน
ชูรินโก
ดีท็อกอ่า
ถูก
ตัวนี้ลดบวมลดโซเดียม
ใช่
เนี่ยผัดไทยอย่างเงี้ยไม่ต้องกลัวค่ะ กินเข้าไปเลย
เริ่มเลย
เดี๋ยวชิมสิ อืม อ่ะแค่มันเนยเด็ด
อร่อยนะ
หรอ
อันนี้โอเคนะแต่ว่าน้ำมันมันเยอะไง
ผัดไทยคืออาหารที่จำได้ปะเป็นอาหารที่ฉันชอบมากที่สุด
อืมแต่ตอนนี้อาหารที่เธอชอบมากที่สุดเป็นข้าวยำจ้ะ
ใช่
ผัดไทยมันมีความครบทุกรสไงผัดไทยมันมีทั้งเปรี้ยวเค็มหวานที่เผ็ดอะ
แล้วอีนี่สาระสุด เราควรคุยเรื่องไร้สาระอีมาดูม
จริงเหรอ
เราสาระเกิน นี่แหละ สาระเกินดีออกเป็นอาจารย์นะเนาะ
ขอโทษ ผัดไทยกินแล้ว
พันหี
กินแล้วต้องเกาหี
อันนี้เฮี้ยเกิน
ต่อเหรอ
ให้กูเฮี้ยคนเดียวพอ
ผัดไทยไก่ช่วง ไก่กินเต้าหู้ไก่รสถั่วเหลือง
ตั้งแต่กินมากูยังไม่เห็นไก่เลย
กูเจอแล้ว
โทษนะ นี่ค่ะไก่แล้วเคยมีคนมาจีบแปลกๆมาปะ
ไม่เหลือ
ต้องมีดิ
จีบแปลกๆไงไหมแบบไม่มีนะเธอเอาจริงๆคนแปลกๆไม่กล้าเข้ามาหากูเพราะแบบบุคลิกภายนอกอะ
แล้วอะคนสมมติคนมาจีบแกสิ่งแรกที่แกจะดูคืออะไร
บุคลิกภาพการพูดจาพูดแล้วน่าฟังน่าเชื่อถือคือเราคิดว่าไลฟ์สไตล์ของเรามันมีความเป็นอาจารย์สูงมากไม่รู้อะมันก็เลยทำให้รู้สึกว่า ใครที่พูดแล้วดูมีพลังดูมี power แล้วก็ดูมีเสน่ห์เราจะรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ดึงดูดเรา คนที่แบบว่าคบแบบ open อย่างเงี้ยเขาถามว่าแบบเรา open หรือเปล่าหรือว่าอะไรเงี้ยแต่เราบอกเราไม่ได้ open ไงเราแบบคบกับเธอปกติเรารู้สึกว่าคือ open มันไม่ได้ผิดเว้ยแต่เรารู้สึกว่าเราทำใจไม่ได้ถ้าเรา open
ตอนนี้ก็มาอยู่ที่สีลม
สีลมนี่คือที่ไหนเนาะ
สีลมมันคือที่ที่พวกเกย์กัมพูมันอยู่กัน อยากรู้เออใครมีใครแบบรู้ประวัติสีลมไหมว่าทำไมสีลมมันถึงเป็นที่ของเกย์ของเก้งอ่ะเข้าใจปะ เอออยากรู้เหมือนกันว่าแบบเก้ง
จริงๆอ่ะตอนแรกอ่ะในสมัยก่อน
อันนี้มึงอันนี้คือรู้จริงหรือว่าจะพูดไปเรื่อย <laughs>
สมัยก่อนอ่ะที่นี่อ่ะมันจะเรียกมันไม่ได้เรียกว่าสีลมแต่มันเรียกว่าสีนม
อ่า
ใใช
แล้วแล้วแล้ว
่ คือมันเป็นที่ที่แบบว่าเราไม่
เออ
สมัยก่อนเขาจะไม่ยอมรับเรื่องการมีเพศสัมพันธ์ใช่ปะ
เออ
เราก็เลยเอานมมาสีกันใช่แต่พอเรียกพี่ละสีนมสีนมสีนมสีล
อ๋อ ก็เลยเป็น อ่า
ม อ่าจากชื่อเดิมเป็นสีนมกลายเป็นสีลม
ไป อีควายพูดไปเลยอีดอกคนเยอะมากฉันยังสงสัยว่าใครคือคนแรกที่ใส่เสื้อลายดอกเล่นน้ำสงกรานต์กูอยากรู้ว่ามันคือทำไมถึงต้องเป็นเสื้อลายดอกเพราะอะไรอะหรือว่าเพราะว่าแบบมันสบายอย่างงี้หรอ
กูต้องคุยยังไงอะ
ใครคือคนย้อมผมทองคนแรกในวันสงกรานต์ทำไมต้องย้อมผมทองอ่ะในวันสงกรานต์ไม่คือฉันอยากรู้ฉันอยากรู้ฉันไม่ได้เหยียดไหนพูดซิวันนี้โดนวันนี้จะเขาหรือโดน
สีน้ำเท่านั้น
อู้สดไหม
แตกในนะ
เออสองคนนี้ใครลั่นออกกันเนี่ยพูด
คนนี้ลาดกว่า คนนี้ล่าสุดเลย
ไหนโชว์หำ
สองวันสองวันมาแล้ว
เร็วๆ
อ่ะ
ถอดออกมาเลย
เอาอยากดูหลังไมค์ครับ
ทำไมเธอถึงเจาะควยเนี่ยพูดสิ การเจาะควยมันทำให้รู้สึกอะไรอ่ะเออ
พูดเหี้ยไปไม่ถูกเลย
เร็ว
มียาชาสามวันใช้งานได้แล้ว
ๆอ๋อ
ไปต่อได้ครับแนะนำทุกคนทำได้
เลิศเกินคุณแม่
Let's dance it. Okay, let's dance together. Can you do this? Dance like this. Dance like this. All right. Uh, hi. Don't act like you're shy. You have a nipple. Hi. What is your name?
มันจุ
Ma- Matthew?
มันตรงกัน
Oh, Matthew, Matthew, okay. Everyone say, hey, Matthew! Just let you know, they are together for some time, but I think tonight is Songkran. They open for threesome.
No, we are not open, Mama. We are not open.
No, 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 yeah. No, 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 I'm sorry, no.
I don't want threesome. I want foursome.
No, yeah. See? <laughs> No, you see. Women like me. No, I'm sorry. I'm, I'm sorry. They don't do threesome. They just said they don't do threesome. They do orgy only. Ladies and gentlemen, the next queen is.
ศรีราชา
No, no, wait, wait. But I think they're together. Do you want to see they dance together? Let's go!
Hot, hot, hot. If you wanna see more, you can subscribe them on OnlyFans, okay? Tell everyone your name again. Matthew ครับ Matthew. Everyone make some noise for Tony Ton and Matthew!
แล้วเป็นอะไรกันนะอีดอก
พูดตรงๆนะว่าโทนี่ต้นติดผัว
แกหน้าอย่างนี้มันเก๋เนาะ
ไม่หน้ามันเหมือนมีเหี้ยอะไรมาจุกตรงเนี้ย
โคตรอยากเข้ากล้องเลยว่ะ ฟังนะ นี่แต่งหน้าให้โทนี่ต้นวันฮาโลวีน ไม่ลงด้วย ถ่ายโคตรเยอะ
หน้าเหี้ย
ฟังนะฟังนะที่ไม่ลงรู้ไหมทำไม แต่งไม่สวยอีดอก
ไอ้ยังไงยังไงยอดเยอะเป็นยังไงเดี๋ยวเราสิภาพรวมสงกรานต์วันนี้
สองคำเลยนะ
ว่า
มะตูม
อ่ามาต้องเป็นยังไงมาต้องเป็นยังไง
คือฟังนะเนี่ย ตื่นเต้นมากว่าเห็นแค่ใน ไอ จี story พี่โทนี่ต้น
คุณแม่เปิดแฟลชดิคุณแม่เปิดแฟลช
วันนี้ได้มาเจอตัวจริง
เออยังไง
เงียน
อุ้ย
มันขนาดนั้นเลยเหรอ
เล่น
ไม่แล้วอยู่อยู่พูดต่อหน้ามีผัวเมียเขาเลยเนี่ย
เออยังไงอ่ะ
จมูกโคตรจึ้งอ่ะ
อีควาย
จมูกโคตรจึ้งอ่ะ
มึงนี่ ตีหนึ่งนะเนี่ยยังพุกอยู่เลย
อีควาย
ตี ตีหนึ่งยังพุกอยู่เลย
ยังไงคุณแม่
คุณแม่ยังไงนะอัปเดตจี
อ่ายังไง อัปเดตยังไง
จมูกใหม่มันเป็นยังไง
ไม่จะถอยไปจะดูนี่
โอ้ย
อะไรวะ
มาอะไรสองคำมา
มาตูม
สองคำของสงกรานต์นี้
อ่า
ว่าป้าคำสั่นป้า
แกก็ดูดปากโชว์ไปเลย
อะไร ฟังนะวอล์กเนี้ยมึงโดดกันไปกี่รอบแล้วไอ้เหี้ย
เกหมีเกหมี
คือเกมี่คนเนี้ยพูดตรงนะ
เออ
นัดเย็นทุกวัน
เออ
เอางี้งั้นขอบอกวันนี้ที่ยืนตรงนี้รอเกจีนในซอยสองเดินมาหา
เยสสดไหมเยสสดไหม
แตกใน
เขาว่าเป็นคนที่ชอบลง story เขียวมากว่าแบบอมควยอยู่
อุ้ย
นี่ก็ชอบทักบอกว่าอยู่บ้านชักว่าวบ้างอย่านัดเย็ดบ่อย
อ่า
ระวังเอด
อุ้ยน้องๆทุกคนที่ดูอยู่ก็คือต้องใส่ถุงแล้วออนเพป
ครับ แต่ฉันว่าแต่ฉันว่ามันมันแบบมันแบบมันพูดได้เว้ยมันอยู่ที่ความเสี่ยงของแต่ละคนถ้าตัวเองยอมรับความเสี่ยงของ
เออ
ตัวเองได้
เออ
ก็ไม่ต้อง on PrEP
เออ
เพราะว่าเราก็ไม่ได้ on เหมือนกันไม่ได้สนับสนุนเยสโซด
แต่
มันอยู่ที่ความยอมรับของแต่ละคนว่าแบบยอมรับได้ไหมถูกไหมได้ข่าวว่าคุณชอบหมาผมชอบหมาคนชอบไหมอ่ะไม่ได้เป็นหลักต่ำสิบชายอ่ะ
เออไม่อีนี่ทำหน้ารถอีนี่ทำหน้ารถไม่ได้มูสาวาเปิด
อีกรอบอีกรอบอีกรอบ
คำสั่นเปิด
เยี่ยมมากอีควายไปเออเออเออโป๊ะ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 ไปไปไปเออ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 ถูกต้อง
เดี๋ยวมีท่าไม้ตายเดี๋ยวมีท่าไม้ ตายทำให้ดู
ไปไปไป ไปเออ เป็นไง
สนุกมาก
แล้วคือคลิปนี้คือสลวนชิบหายอีดอก
ภาพรวมคือ
ไม่ได้มุสา
ว่า
ปึ้ง อีเวิร์กนี่เฮียมากตลกชิบหายเลยอีดอก ก่อนนอนตบชูลินโกก่อนจ้าเพราะว่าตัวนี้จะช่วยดีท็อกลดบวมลดโซเดียม ตอนนี้คือจัดโปรเนาะถ้าใครสนใจสามารถ add ไลน์ แอท มอร์แกนิก Official หรือว่าสแกนบนหน้าจอหรือว่ากดลิงก์ในคอมเมนต์ได้เนาะ ไม่ต้องกลัวบวมไม่ต้องกลัวอ้วนจ้า ก่อนจะนอน สิ่งที่พวกเราตกลงและจะทำ ก็คือบอกฝันดีกันแล้วก็บอกรักกันทุกคืนถ้าอยู่ด้วยกันก็จะจะหอมแก้มกันอ่ะก็ฝันดีครับเธอ
ฝันดีครับ
รักเธอ
รักเธอเหมือนกัน
จุ๊บหน่อย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไม่ถูกใจเหรอ ไม่น่ารักเหรอคะ
รักเอยเตยหอมซีซั่นสามจะได้กี่ อี พี นะ